ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ Set 50 Index Future หลังจากที่ ดีดตัวขึ้นไปปิดได้ค่อนข้างแรงเมื่อวานนี้สำหรับในส่วนของตัว S50 S12 ปิดบวกไป 10.90 จุด ขณะที่ S50 M12 เนี่ย บวกในอัตราที่มากกว่า 14.20 จุด แล้วก็ทำให้ในส่วนของ spread เมื่อวานนี้ก็ กลับมาปิดบวกเป็นวันแรกในไตรมาสนี้ที่ระดับ 0.70 จุด ในก่อนที่ในส่วนของ S50 S12 เนี่ยจะหมดอายุสัญญาลงใน วัน พรุ่งนี้นะคะ ก็ มองว่าในส่วนของแรง rollover ของนักลงทุน โดยเฉพาะในส่วนของต่างชาติที่น่าจะเป็นการคงสถานะ ในฝั่ง long ต่อไปยัง S50 M12 ก็ยังสะท้อนภาพมุมมองแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นของตัว Set 50 Index Future ในไตรมาส 2 แต่ว่า ในระยะสั้นเนี่ยมองว่า แนวโน้มการเคลื่อนไหวน่าจะมีความผันผวนมากขึ้น ขณะที่นักลงทุนเองยังคง ติดตามในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐจากรายงานตัวเลขที่มีออกมาระหว่างสัปดาห์โดยล่าสุดเนี่ยในส่วนของตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐที่ลดลงต่ำกว่าที่คาดการณ์เนี่ยก็ทำให้แรงหนุนที่มีเข้ามาในเรื่องของสภาพคล่องจากแถลงการณ์ของเฟดในวันก่อนเนี่ยเริ่มมีน้ำหนักที่ ลดลง ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว S50 M12 อาจจะเผชิญแรงขายทำกำไรออกมาระหว่างวันได้ แต่อย่างไรก็ตาม ยังมองว่า น่าจะ เห็นกรอบการพักตัวค่อนข้างจำกัดเนื่องจาก มองในเรื่องของแรงซื้อที่มีเข้ามาใน ตลาดหุ้นในบ้านเราเองก็ยังคงเป็นแรงหนุนในเรื่องของ ฟันโฟที่ไหลเข้ามา แล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันโดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมันในเม็กซ์ก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่ ก็อาจจะ ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยมีการ พักตัวลงมาในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ก็ยังแนะนำให้เก็งกำไรลองใน S50 M12 ได้แต่อาจจะต้องรอจังหวะที่ย่อตัวลงมาแล้วก็ไม่หลุดระดับ 840 จุด แต่ถ้าหลุดระดับดังกล่าวลงไปแนะนำให้ปิดสถานะตัดขาดทุน ขณะที่สัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยยังมองว่ามีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบไฮเดิมบริเวณ แถวๆ 860 จุด ส่วน Set 50 Index Option ถ้ามองในส่วนของ Put Call Volume ที่ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ 0.54 เท่า แต่ว่า Put Call Open Interest ยัง คงค่อนข้างทรงตัวอยู่ที่ระดับ 1.70 เท่า โดยมี Implied Volatility โดยรวมของสัญญาเดือนมิถุนา ก็เห็นในส่วนของ Call Option เนี่ยอยู่ในระดับที่มากกว่า Put Option ยังสะท้อนภาพรวมตลาดที่น่าจะยังเห็นความผันผวนในแนวโน้มของขาขึ้น ก็ให้รอจังหวะที่ SET50 ย่อตัวลงมาระหว่างวันเพื่อเปิดสถานะ short put ในสัญญาเดือนมิถุนาที่ราคา 7,840 จุด โดยยังมอง SET50 มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 860 จุดได้ต่อไป ส่วน Single Stock Future แนะนำในส่วนของ KTB M12 เมื่อวานราคาดีดกลับขึ้นมาปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย MA 25 วัน แต่ในส่วนของ MACD แล้วก็ Modified Stochastic ยังคงให้ค่าสัญญาณลบ ดังนั้นอาจจะต้องดูว่าถ้าผ่านระดับแนวต้านที่ 18.15 บาทขึ้นไป ก็ให้ปิดสถานะ short แต่ถ้ายังไม่ผ่านบริเวณดังกล่าว ก็ยังให้คงสถานะ short ต่อเพื่อรอทำกำไรเมื่อปรับตัวลดลงมาอีกครั้ง ส่วนอีกตัวที่แนะนำคือ PTTEP M12 หลังจากที่เมื่อวานราคา ดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวกเหนือเส้นค่าเฉลี่ย MA ทุกเส้น พร้อมกับในส่วนของ indicator ทุกตัวที่ให้ค่าสัญญาณบวกและได้แรงหนุนจากในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลก ที่ปรับตัวพุ่งขึ้นถึงแม้ว่า ช่วงเช้านี้อาจจะมีพักตัวลงมาเล็กน้อยหลังจากที่ มีข่าวในเรื่องของการที่สหรัฐอาจจะมีการระบายน้ำมันออกมาจากคลังสำรองทางยุทธศาสตร์เพื่อลดแรงกดดันในเรื่องของการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันในช่วงนี้ แต่ก็ยังมองว่ายังไม่มีความชัดเจนในประเด็นดังกล่าวทำให้ในส่วนของราคาน้ำมันเนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่ ดังนั้นน่าจะยังส่งผลบวกต่อตัว PTTEP M12 ก็มองยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทดสอบไฮเดิมบริเวณ 186 บาท ก็แนะนำให้เข้าเปิดสถานะรอในจังหวะที่ย่อตัวลงมาโดยตัดขาดทุนที่ระดับ 177 บาท ส่วน Commodity Future วันนี้เห็นการพักตัวของราคาทองคำ โลหะเงิน แล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ แต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดเนื่องจากว่าในส่วนของตัว ดอลลาร์สหรัฐเองที่ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญ หลังจากที่เห็นการร่วงลงแรง ในช่วง 2 วันที่ผ่านมาหลัง จาก ในส่วนของแถลงการของเฟดเกี่ยวกับ มาตรการผ่อนคลายทางการเงินที่อาจจะมีตามมาในอนาคต แต่ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนในประเด็นดังกล่าว แต่ว่าในเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐล่าสุดเนี่ยก็ทำให้ ลดความวิตกในเรื่องที่เฟดจะออกมาตรการเศรษฐกิจมากขึ้น อย่างไรก็ตามก็คงยังต้อง ติดตามในส่วนของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่มีออกมา ในแต่ละวันต่อไป ขณะที่ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองก็อาจจะได้รับแรงหนุนบางส่วนจากการที่ ค่าเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงเนื่องจากว่าก็ยังมีความวิตกเกี่ยวกับ ปัญหาหนี้สินในยุโรปแล้วก็นักลงทุนเองอาจจะยังรอดูความคืบหน้าจากการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนในเรื่องของการที่จะ ขยาย เงินกองทุนช่วยเหลือ ประเทศที่ประสบปัญหาหนี้ ก็ยังมีหลายประเด็นที่ต้องติดตามทำให้มองว่าการเคลื่อนไหวในวันนี้ของดอลลาร์สหรัฐก็อาจจะยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ดังนั้นนี่แรงกดดันที่มีต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็อาจจะ ไม่มากนัก มองในส่วนของตัว Spot Gold ที่ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ 1,680.39 เหรียญต่อออนซ์ ก็มองว่ายังมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ระดับ 1,670 เหรียญต่อออนซ์ส่วน ตัวราคา โลหะเงินหรือว่า Spot Silver ปรับตัวลดลงเช่นกันมาอยู่ที่ระดับ 32.61 เหรียญต่อออนซ์มอง แนวรับวันนี้อยู่ที่ระดับ 32.5 ถึง 32 เหรียญต่อออนซ์ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ ลงมาอยู่ที่ระดับ 125.31 เหรียญต่อบาร์เรลแต่ก็มองกรอบการพักตัวยังน่าจะจำกัดอยู่ที่ระดับ 125 ถึง 124 เหรียญต่อบาร์เรล ดังนั้นสำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน ก็ยังแนะนำให้ถือสถานะ long GFJ12 และ GF10J12 เพื่อรอทำกำไรเมื่อดีดตัวขึ้นไปอีกครั้งมองแนวต้านวันนี้อยู่ที่ระดับ 25,000 บาท แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากปรับตัวลดลงมาที่ระดับ 24,500 บาทก็ให้ปิดตัดขาดทุนออกไป ส่วน Silver Future ยังแนะนำให้ถือสถานะ long SVJ12 เพื่อรอรับรู้กำไรเมื่อตัว SVJ12 ดีดตัวกลับขึ้นไปที่ระดับ 1,040 บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ 980 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future สถานะ long BRJ12 ก็ให้รอทำกำไรเหมือนกัน ในจังหวะที่ดีดกลับขึ้นไปบริเวณ 3,880 ถึง 3,900 บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ 3,800 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ